อะไรอะไรก็ขับเคลื่อนด้วยเงินใช่ไหมทุกคน เชื่อไหมว่า ทุกวันนี้ หายใจเข้าออกก็ต้องเงินนะฮะ ทุกคน สวัสดียามเย็นนะฮะ วันนี้จะมี
ไปสวนหมอมาดัน
มือสื่อยังไงก็มีหัวหอมนำ ทำไม ทุกคนมองมาที่นี่ ปิดเสียง <coughs> นี่เลยทุกคน
พี่น้อยแม่ใหญ่มีหงมากินข้าวอยู่เลย
หนึ่งสองสามกูเคยเห็นหา เคยเห็นสี่ เห็นหาแล้ว เห็นหาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหรือยัง ห้าแล้ว ห้าพันบาทนะฮะ วันนี้มาแจ้ง มาแจ้งข่าวพี่น้องจ๋า แล้วก็มาขอบคุณ จากผู้ใหญ่ใจดี จากแม่น้องหยกนะครับ ทางกรุงเทพ ขอบคุณมากนะครับพี่ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ที่คอย support น้องๆมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เออ บ่แม่นปลั๊กไฟ ดอกไฟ เออ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยเนาะ ปลั๊กไฟ ดอกไฟ ฝากมาให้ พังเบิดเลยแม่นบ่
พังแล้ว
ดอกไฟน่ะพังหมดแล้วพี่
น่าจะปลั๊กไฟ
เหลือแต่ปลั๊กไฟ ปลั๊ก ปลั๊กไฟก็ได้ใช้ทุกวัน
ไฟมันดับดุ
น้อยน้องไปใส่นี่ เออ มันมาแต่ใส่ <coughs> นี่ จะถอยไปอีกด้วย
ไฟดับดุมันก็เลยดับมันก็เลยตาย
หาพันนี่เพิ่นฝากมาให้อัน วันเกิดลูกสาวเพิ่น วันเกิดน้องหยก ครบรอบสิบห้า เอ้ย สิบแปดปี เพิ่นเข้ามหาลัยเลยนะ
อืม
ใช่วันเกิดนะคะ
สิบแปดปี อ่า วันที่เก้านี้ วันที่เก้านี้ครบรอบสิบแปดปี วันเกิดลูกสาวเพิ่น มื้อนั้นเพิ่นก็ฝากมาเลยได้ห้าร้อยนะ ให้เฮ็ดกับข้าวให้เด็กน้อยกิน เอาเลยถามว่าห้าพันนี้ เพิ่นฝากมาห้าพันนี่เพิ่นให้เลี้ยงกับข้าวเด็กน้อย เด็กๆที่เข้าโรงเรียน เนาะ เอาเลยถามว่าเลี้ยงเฉพาะเด็กๆที่เข้าโรงเรียนใช่ไหมพี่ ไม่ หลานๆน้องบอยด้วยเพิ่นว่า อืม เนาะ
ขอบคุณอะไรเด้อพี่เด้อ
กะ พี่ขอบคุณมากๆนะครับพี่
ขอบคุณอะไรค่ะ
คนทำกับข้าวพร้อมไหม
เพิ่นได้กับข้าวพร้อมหรือยัง
อืม จัดซินี่ อ่า เลี้ยงข้าวกับหาและอาหารเท่ากันเนาะ
เอาพัด
เอาพาเด็กๆมากิน
เอาข้าวผัดบ่
อืม มันผัดกะเพราแล้วมันเผ็ดเนี่ย
เนาะ
แต่เขากินบ่เป็นอีกต่างหาก
แม่น
เขาผัดแล้วกันหนึ่งลูกชิ้นนั่นแหละเป็นหยัง
เอาข้าวผัดนั่นแหละมันก็ มันก็สิมีน้ำหั้นแหละพวกน้ำอัดลมแหน่ นี่แหละจำนวนห้าพันนี่เราสิเฉลี่ยเบิ่งก่อน ก็ เรายังสิแจ้งไปอีกอยู่ เด็กน้อยเนาะเพราะว่าบางคนมันก็สิบ่ได้มาบางคนมันก็สิ
นี่บนี้มันอยากปิดเทอมแล้วนี่
จะเริ่มปิดเทอมแล้วเด็กๆเซ็งแล้วเริ่มเซ็ง
อืม บ่ทันปิดดอกประมาณวันที่สิบกว่าพู้นแหละดี ก็สิช่วงเขาสอบเบิ่งทรง
น้ำนางดาว
ตอนนี้มันช่วงข้อสอบ เด็กๆสอบก็ประมาณ
สิให้เขาแจ้งสิให้เขาอั่นแจ้งไปอีกว่าให้เด็กน้อยมาโรงเรียนวันที่เก้านะให้เขามาหลายหลายคนแหน่ มันมักจะขาดอากาศมันร้อนเด้พี่น้องมันก็เลยบ่อยากมาปานใด
มันบ่สบายแฮง
อืม
ข้าวผัดกุ้ง
เอาข้าวผัดกุ้งหั้นแหละ กุ้งหมึกหมู เนาะ
อืม
เบิ่งในนี่ก่อนหมูสับเรายังอยู่น่ะ
หมูสับเมื่อแล้ว
สอบหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อใหม่ก็ได้
ผัดกุ้งมันเบิดเด้อพี่หยกเพราะว่าเดี๋ยวสิกลับสุรินทร์แล้ว
แม่น้องหยก
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าบ่มีอันเฮาอยู่เดี๋ยวมันสิค้างปลาหมึกกับกุ้ง
ไม่ยาก
ผัดกินเอง
อาหารตามสั่งก็จะเลิกขายแล้วจะส่งแม่น้องเทนไปทำงานที่กรุงเทพละ
ดีต่อไป
ไปไหมพ่อน้องเทน ไปทำงานที่กรุงเทพเดี๋ยวไปไหม
อ้าว ทำงานขายเก็บของเก่าไงลุง
ทำอะไรก็ทำไปเถอะ มีทำก็ทำไป
ทำงานสองคนแล้วมันได้เงินอยู่บ่
โอ้ยมึงดูลูกรับนะมึง ลูกนอนรับ
เอาเราผูกไว้
ทำงานสองคนมันก็สิเก็บได้อยู่ สาเหตุที่ไปบ่ได้ในช่วงนี้ผมว่าลูกมันยังน้อยมันยังอันนี้อยู่มันยังยาก
ก็ใส่บางอย่างย่างอะไรบ่
มันก็ต้องได้ทำอยู่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นดอกว่าสิมาอยู่กันจั่งซี้นะเนาะ ถ้าว่าทำนาก็พอแต่ส่ำนี้ก็เบิ่งดีกว่า ลงทุนไปเป็นเท่าใด ไปซื้ออยู่ซื้อกินให้เขาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน ค่าจ้างดำอีก จ้างเกี่ยวสารพัด
ลงทุนไปหาหมื่นขายข้าวได้หมื่นหนึ่ง
<coughs> ถ้าแม่นเราซื้อกินน่ะโอเคเนาะ
คือกินสองตนก็บ่เบิด
อืม บ่ต้องยาก
อายันเขาเบ้าให้ว่าเจ้าของขี้คร้านเขาว่า ท่อใหญ่ไปจันไปไหน
อันนี้เอาถอไปใส่นะ อ้าว ไปใส่ก็คือไปพูด น้อยมาพี่เด้อน้อย เออบอกข้าวพาดจะบักน้อยเดี๋ยวจะได้กิน ตอนแรกว่าสิเห็นผักกะเพราบ่พาดตรงซะเนาะ เอาข้าวผัดแหละ
อืมก็ มินนี่น้องน้ำน้องเทนเขากินผัดกะเพราได้อยู่กับแต่เนี่ยงอโบเพสเดียว ก็ถามเขาว่า ถามเขาก่อนว่าเด็กน้อยคนใดกินสิกินผัดกะเพราอย่างมันมีบักใหญ่นำก็มีเนาะ
โอ้ยมันก็กินได้แหละ ถ้ามาเรื่องกินนะเด็กน้อยนะมันกินได้เบิด มึงอยากว่า
ใส่พริกน้อยหนึ่งเอาผัดผัดกับผัดนี่แหละ
ข้าวผัดขนาดต้นมันง่าย แล้วก็น้ำอัดลมอยู่ในจำนวนนี้แหละ ห้าพันบาท ตอนแรกว่าวันที่เก้าเพิ่นจะสิโอนมาเพิ่นว่า แบบเพิ่นสปอร์ตแห้งค่ะเด้
โอ้ลงหนา
อืมก็เลยโอนลงนะเพิ่นโอนมาก่อนมื้อก่อนก็ได้ ไม่ใช่วะ เออโห
เด็กๆก็กินข้าว
อยู่เครื่องนี้
ฉลองส่งเลยใช่ไหมล่ะ เลี้ยงส่งบอก
พอดี เรียงส่งน้องน้ำน้องเทนพอดี น้องเทนน้องน้ำก็สิกลับวันที่สิบ เขาก็เลยถามว่าคือสิกลับไปแท้พอน้องเทนเลยว่ากลับเพื่อไปเตรียมประชุมผู้ปกครองอีก ไปประชุม แต่ถ้าเราคือเห็นประชุมผู้ปกครองว่ามีแต่นักเรียนไปประชุมเอง <laughs> เออ ก็เลยเผื่อไปประชุมว่าซั่น
วันที่สิบสามน่ะก็จะแจกทุนคนละสามร้อย
ทุนยากนะ
ทุนของโรงเรียนได้ให้ซื้อของโรงเรียน อุปกรณ์เรียนนั่นแหละอุปกรณ์
ทุนรัฐบาลมาให้บ่
อืม
อ๋อดีเนาะ
คนละสามร้อย
สามร้อยได้สามร้อยได้ยังไงนะ
ก็สิได้อ่าถ้าสมมุติว่าเฮาเอาของถือก็สิได้พวกถุงเท้าแหละ ถุงเท้า แล้วก็ผ้าพันคอลูกเสือแล้วก็หมวกจังซี้นะ ถ้าเอาเกิบคู่ละสามร้อยก็ถือว่าจบ
น้องเทนกับสิปหา น้องน้ำเด้
น้องน้ำปสาม
อืม
เตรียมหมดแล้วเครื่องเงินเฮียนนี่เสื้อผ้าหน้าแพรใหม่เบิด
ห้าพันบาทเราก็จะมาไล่เฉลี่ยใส่มาแหละ กับพงกับข้าวให้มันพออยู่พอกิน แต่ประวานสิให้แต่นักเรียนกินดอกพี่น้องเอ้ยครู่กับแสงกินคือกัน เขายังมีเงินคือแต่เก่าด้วยเนาะ ช่วงที่เขาขายของเขาบอกเลยว่า มันบอกความจริงแล้วก็โอ้ เขาเป็นคนที่แบบ บ่ได้อายอยู่แล้วเขานะ อืม ช่วงที่เขาขายของเนี่ยเขาบ่มีเงินเขาบอกตามตรง
ไปย่างหน่อย เอ๊ะอยู่
ลูก อันนี้ อันนี้คุณแม่ อันนี้คุณพ่อ ตั้งแต่สมัยได้ถ่ายบัตรอันติดบัตร ตั้งแต่สมัยถ่ายติดบัตรหูปะเนาะ
น้อยมึงยังกินเผาได้บ่
เฮาบ่มีเงินเฮาบอกตามตรงเลยช่วงที่เฮาขายของนี่
นะ
เงินที่เฮาได้จาก YouTube เฮาก็
ไม่มีอะไรกินข้าวไหมคะ
ไปหมุนซื้อของหมุนซื้อของ
ฮะ
ก็สมปุกสมปุ๋ยเข้ากันมาลุมตุ้มตุ้ยเข้ากันเลย
วันนี้ไม่มีกับข้าว
เละตุ้มเปะเข้ากันเลยแล้วก็บ่มีบ่มีเงินเก็บพี่น้องเอ้ย มีแต่พอแต่ได้หมุน อืมขายของมาได้ครับก็ไปซื้อของคืออันนี้แหละนี่หาพันนี่เดี๋ยวเราก็ไปซื้อของเข้ามาอีก ก็เบิดสิยังหยัง
ของกับแพงขึ้นนะมื้อ
ของก็แพง
บ่จะคิดส
จากมื้อนั้นนะ มื้อนั้นนะสี่สิบบาทมื้อนี้ห้าสิบห้า
บ่จะคิดสภาพ
ขึ้นตั้งสิบห้าบาทพุ่นน่ะสู โอ๊ย
บ่จะคิดสภาพโลดเท่านี้ไปอยู่อันสุรินทร์นี่นะของกินนะ
โหดโพ
ตายโลด
มาปวดจังเลย
อนาคตเนี่ยเนาะพี่น้องมัน ขับเคลื่อนด้วยเงินหั้นเดะทุกอย่างมันต้องใช้เงิน
ไปหาไปหาค่าตัวอยู่ไทยแล้ว
ฝากซื้อซาวเอื้อยนี่เด้อซาวเอื้อยสิไปขายตัวอยู่ไทย
ไปกับอีเมซอน
YouTube มันสิบ่รอดแหล้วพี่น้อง
แมน
หลายช่องก็หยุดไปเบิดแหละ หยุดไปหลายช่องเนาะก็ ก็ ต้องพึ่งพาประเทศไทยคือเก่าไปทำงานอยู่ประเทศไทย ตัวเราเองหรือว่าครอบครัวบ้านสีเขียวกราบขอบคุณขอบคุณขอบพระคุณ คนไทยใจดี ทุกคนทุกท่านนะฮะ กราบขอบพระคุณคนไทยใจดีทุกคนทุกท่านที่คอย support คอยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง คอยช่วย เหลือบ้านสีเขียว ทุกอย่าง แม้กระทั่ง แม้กระทั่งกระเป๋านี่ก็ยังเป็นคนไทยเลยที่ซื้อให้เรา เสื้ออันนี้ก็คนไทยซื้อให้สิว่าได้ได้สะพี่น้อง
ทุกอย่าง
บ่ได้อวยอหลีเสื้อผ้าในตู้เขานะ เฮาเองแทบสิบ่ได้ซื้อ
นี่ก็คุณแม่สิ
กางเกงก็เพิ่นสิอ่าอ่าให้อยู่แต่ว่าพวกกางเกงยีนนี่เพิ่นบ่สามารถที่สิซื้อให้เราได้เพราะว่าเราเราบ่เราบ่เอา ใส่เอวเท่าไหร่พอเวลาเพิ่นซื้อฝากมาแล้วมันใส่บ่ได้เด้เราเลยบ่เอาเอาแค่เสื้อก็พอก็ เขาเจ้าก็ ซื้อเสื้อซื้อหยังมาเนาะ ประทับใจ เว้ามาแล้วขนลุก อีหลีใด ถ้าบ่มีคนไทยคอย support ช่วยเหลือเรามานี่ เราบ่มีมาฮอดมื้อนี้ดอก เนาะทุกสิ่งทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าแพรแม้แต่ผ้าขนหนูหั้นนะเพิ่นยังซื้อให้นะ อีหลี
ต้ม
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวน่ะ
ต้มชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อือสมชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีแบบ ให้ด้วยที่ด้วยบ่ได้หวังอิหยังใดถ้าบอกให้มาเที่ยวก็ยังบ่มาน่ะสิว่าแนวใดซั้นน่ะ มาหาผมได้นะ เราแนะนำว่าเออฝากของมาให้เราขนาดนี้ เราก็อยากเห็นหน้าหั้นเดะเว้าเรื่องของเรื่องก็เลย <coughs> ตัวเองกับ บ่ได้ร่ำได้รวยหรอกก็มีพอส่ำนี้ก็อยากเห็นหน้าเด้อยาก support คืนแบบว่าอยากให้เขาเจ้ามาเห็นหั้นเดะ
เออเที่ยวอะไรไม่ได้
เขาเจ้าก็บ่มา อืม ประมาณว่าเออฉันจะให้เธอ ฉันไม่ได้ต้องการอะไรฉันแค่ ต้องการจะให้เธอประมาณนี้ ก็ซื้อฝากมาให้เสื้อนะ แบบ หลายคนน่ะเด้เมื่อก่อนน่ะก็สิหลายคนที่ติดตามมาก็น่าสิเห็นอยู่เนาะ เฮาคิดว่าเฮาได้หลายกว่าหมู่ เบิดในบ้านสีเขียวเนี่ยเฮาคิดว่าเฮาได้หลายกว่าหมู่เสื้อผ้านะอีหลี เดี๋ยวผู้นั้นฝากมาให้อ่าตัวหนึ่งสองตัวตัวหนึ่งสองตัวแล้วฝากมาหลายๆคนแบบนี้มันก็กลายเป็นหลายจนว่าในตู้เสื้อผ้าเฮาน่ะมีแต่ มีแต่เสื้อที่เพิ่นฝากมา จากกรุงเทพ อีหลีเสื้อผ้าที่เราใส่แต่ละตัวน่ะ เอ่อ ส่วนมากก็มีแต่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมา ก็มีอยู่ บางโตที่ฝากมาจากสหรัฐเดะอเมริกานะก็มีอยู่ ช่วงนั้นก็เนาะ ก็ ช่วงที่เฒ่าแม่ยังอยู่หั้นเดะ เสื้อผ้าน่ะเพิ่นฝากมาให้หลาย แต่คุมื้อนี้ถามว่ามีบ่ฮึบ่มี ก็มันก็อาจสิเป็นนำ จั่งใดวะ ส่วนมากเพิ่นก็สิฝากอย่างอื่นมาหั้นเดะ เศรษฐกิจหั้นแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะทุกมื้อนี้ก็เศรษฐกิจเราก็ยอมรับอยู่ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ต้องฝากมาให้เราก็ได้เสื้อผ้านะเพราะว่าเสื้อผ้าเรามีหลายอยู่เดี๋ยวนี้นะ บางทีเราก็แบ่งออกไปเวลาแบบมีเคสอันทุกข์ยากลำบากหั้นเดะเราก็แบ่งไปให้เขาใส่ให้เขาใส่นำคือกันเสื้ออันนั้นก็ได้ แต่เราบอกเลยว่าเสื้อเราน่ะมีพอใส่ตอนนี้นะก็บ่ได้ถึงขนาดว่าหลวงหลายดอก มีพอใส่ได้แต่ก็ใส่เบิดทุกโตเลยนะบ่มีว่าโตใดที่บ่ได้ใส่น่ะใส่เบิดแล้ว ส่วนมากก็เป็นของคนไทยนั่นแหละ เรายอมรับว่าคนไทยน่ะใจดีกับเราอีหลี เนาะ ส่วนมากน่ะใจดีกับเราอีหลีเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆที่คอย support เมตตาบ้านสีเขียวตลอดมาตั้งแต่เฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube มาเนาะ เราก็บ่ได้มีหยังตอบแทน ก็มีแต่ว่า ขอบคุณหลายๆขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน จงอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ในเมื่อสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง เดี๋ยวเราก็มีเหือมีแรงหาเงินเดี๋ยวเงินมันก็ตามมาทีหลังเนาะ เอาส่ำนั้นไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า วันที่เก้าเจอกันแล้วเราก็สิ โพสต์ลงทางเฟซแจ้งอ่าให้ น้องๆนักเรียน ให้เข้ามาวันที่เก้าเนาะวันที่เก้า ถึงวันที่ถึงวันหยัง วันพฤหัสบ่
วันที่สามนะเด้สามวันที่สี่สามวันที่หก
ถึงวันพฤหัสบ่
สามสี่สองสี่สามเก้าห้า
เบิ่งก่อน
วันที่ได้
พฤหัสนั่นแหละ พฤหัสพฤหัส
เธอได้
อืม วันพฤหัสนี้ <coughs> ก็สิมีข้าวหั้นแหละให้เด็กๆกินเนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยซื้อของแล้วก็ทุกอย่าง ขอบคุณจากใจนะฮะ บ่ได้ลืมนะ เพียงแต่บ่อยากเว้าแบบอันนั้นเด้ จักหน่อยเพิ่นสิว่าเราเว้าเพิ่นสิแถลงแบบสิตอแหลอิหยังเว้าหั้นเดะ อื้อ เราบ่ได้ลืมบ่เคยลืมว่าเออ มีผู้ใหญ่ใจดีคนไทยช่วยเหลือเรามาตลอด คนลาวก็ช่วยคือกันพี่น้อง ก็ส่วนน้อยหั้นเดะ ก็ขอบใจคือกันทั้งคนลาวคนไทยเนี่ยขอบใจหลายๆบ่ได้ลืมคือกัน <laughs> คนลาวช่วยมาก็ได้ อืม คันมาลาวก็มาแวะหาพวกเราได้ในช่วงที่แบบ อันนี้น่ะเนาะ ช่วงอยู่ดีมีแรงนี่มาแวะหาเราได้ อ่า ช่วงที่แบบมรสุมชีวิตน่ะก็เขาเจ้าผัดอยากมาช่วงมรสุมชีวิตเราละบ่ว่างตอนนั้นนะพี่น้อง คือปีที่แล้วนี่เดะ ตัวเองผัดสิตายเพราะว่าสิตายแล่นหาหมอนี่ก็เป็นกระเพาะหั้นเดะ สิแล่นหาหมอ แบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นอยากเห็นเราอยากเจอเรามันก็บ่ได้พบจะคลาดเคลื่อนกัน ก็เสียดายอยู่ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะ มันหากสิได้เจอกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังบ่ตายหากสิได้เห็นกันคือเพิ่นว่านั่นแหละเนาะ สู้ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะทุกคนทุกท่านเนาะ ไปเกลือปลาก่อน